พยายามก่อนหาไม่เจอ ไอ้ก็อยู่ที่มึง
ติดติด ติด
มาเอาออกให้ เย็นๆนะ ใจเย็นๆ
อืม
ไม่ว่าจะเหนื่อยไงอุดอ่ะ ดุวันนั้น
กำลังเปลี่ยวต้องดึง
นี่ถึงเอกำลังเปลี่ยว
ต้องดึง
กำลังเปลี่ยวกำลังเปลี่ยว
หลุดหลุดแล้วเดี๋ยวก็หลุดนะ หลุดแล้วฮะ
มันสายน้ำหยดอ่ะดิตัวได้ผ่าสักเนี่ยอันตรายนะมันจะไม่เคยดูนะพัน
อือฮึ
นี่ เล่เล่
ตายละไม่มีเมีย คึก
เล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว อ่าน่ะ คึกจังอ่ะมึง
คือ พี่จะไปหามาให้อีกสองตัว
ไอ้จะเอามาสองตัวตัวเมียมาสองตัว
ตัวเมีย ไปฟาร์มจากแถวไหนครับพี่
ไอ้มะม่วงไอ้ ไร่ยานา
อืม
เขามีกวางมีแพะมีแกะอยู่นั่น
อือฮึ
พอดีว่าพอดีจะเอา มาแปะมาปล่อยตรงนั้น
อืม ต้องทำคอกไหม
นี่ขั้นเลยนี่ขั้น
อ๋อคอกเตี้ยนั่นใช่ไหมครับ
ในข้อแก้นะ ถ้าไม่อยู่จะต้องเพิ่มอีกทีก็ว่าจะต้องถอนขึ้นมาว่าอีกทีแล้วน่าจะอยู่เพราะมันไม่กระโดดนั้น จุดที่มันเป็นสัตว์ครั้งแรกอ่ะมันหลุดจากคอกตรงนู้นมันวิ่งไล่ปี้ควายอ่ะ
อืม
ควายตัวเมีย
อือฮึ
นี่เป็นสัตว์มันไม่เป็นสัตว์มันวิ่งไล่ตั้งแต่ตุนเรียนรู้อ่ะมานี่เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ
วิ่งตัวกลมบก
อ่าฮะ
โอ้โหมันร้ายจริงๆ
ไล่ควาย
มันไปกัดอ่ะมันไปกัดไอ้ไม้ที่เราสลักหน้าคอกควายมันไปกัดแคะกัดแคะกัดแล้วก็เปิดแล้วเข้าในคอกพร่ำเขาอันนู้นโดดจากคอกอันนี้ก็วิ่งตัวกลมบก
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า อ่าอือฮึ ตอนนั้นตัวเมียยังไม่มีใช่ไหมฮะ
ตัวเมียมันตาย
ตายไปแล้วอ๋อตอนนั้นตายไปแล้ว
โอ้โหมันเอาเรื่องเนาะ
อือฮึ
มันจะขึ้นป้อมไม่ได้
อือฮึ
ควายก็หนีตาย
อือฮึโอ้โหควายตัวใหญ่กว่ากันตั้งเยอะ
วิ่งตูดกลมบล็อกเลย
อือฮึ